Klarus A หนึ่ง Klarus A หนึ่ง นะครับ นี่เป็นไฟฉาย general use อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ราคาถูกมากนะครับ รู้สึกจะ พันต้นๆเรื่องไงเนี่ยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นไฟฉายอีกยี่ห้ออีกรุ่นหนึ่งที่ก็อยู่อันดับต้นๆของวงการเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่า รุ่นอะไรเนี่ยจะไม่ค่อยเยอะเท่ากับ Jetbeam Nitecore Fenix Olight อะไรพวกนี้เท่าไหร่นะครับ แต่ว่า Klarus เองก็ ผลิตไฟฉายคุณภาพดีอยู่นะครับ ตัวนี้ชื่อรุ่น เอ หนึ่ง นะครับ เอ หนึ่ง Compact Tactical Flashlight จริงๆ มันก็ไม่ใช่ไฟฉาย Tactical หรอกนะครับ เพียงแต่เขาโฆษณาไปอย่างนั้นแหละ ความสว่างสูงสุดตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย lumen นะครับ แสงไปได้ถึง สองร้อยสามสิบ เมตรนะครับ Impact ที่ หนึ่ง เมตร ไอ พี เอ็กซ์ หก นะครับ แล้วก็ มีความเข้มของแสงนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันยี่สิบห้า แคนเดล่านะครับ รายละเอียดด้านหลังจะมี Runtime แล้วก็ Output ก็คือแสงปริมาณที่ออกมานะทั้งหมด รวมถึงรายละเอียดทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ทั้งหลายอยู่บริเวณด้านหลังนะครับ โอเคนะ เราลองมาดูกันเลยนะครับ ตัวนี้มีสติกเกอร์นะครับ ของแท้นะ โอเคนะ เราลองมาดูกันนะครับ เราแกะไฟฉายออกมาข้างในถาดนะครับ จะให้อะไรมาบ้าง ตัวนี้จะมีคู่มือนะครับ ภาษาอังกฤษมาให้นะครับ เป็น manual มีรายละเอียดการใช้งานการแก้ไขการติดขัดทั้งหมดนะครับ มีให้มา มี ยู เอส บี นะครับ เป็น ยู เอส บี Type C นะครับ ชาร์จเร็วนะครับ แล้วก็จะมี สายคล้องมือกับ O-ring ให้มาหนึ่งนะครับ O-ring หนึ่ง สายคล้องมือหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีตัวไฟฉายนะครับ โอ้ให้มาใน ถาดซึ่งค่อนข้างที่จะแน่นหนาดีนะครับ โครงสร้างไฟฉายตัวนี้ก็ผลิตด้วยอลูมิเนียมอลลอย anodize สีดำนะครับ ซึ่ง โครงสร้างของไฟฉายตัวนี้ผมจับดูเนี่ยค่อนข้างจะดูแบบบึกมากนะครับ solid มาก คือด้ามมันอ้วนมากเลยนะครับ feeling มันแบบ มัน tough มากอ่ะมันบึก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 บึนบึนนะครับ ดูแบบคุณภาพนะครับคุณภาพดีมาก ส่วนหัว bezel รุ่นนี้ใช้เป็นอลูมิเนียมนะครับ ไม่ใช่สแตนเลส แต่ว่าก็ยังใช้ลักษณะเป็นหัว crown นะครับ ยกขึ้นมาแบบนี้นะครับ เป็น crown หกแฉก ซึ่งก็จะมีความชันอยู่ประมาณหนึ่ง ใช้ทุบกระจกได้ ใช้ทุบหัวคนได้นะครับ ตรงนี้กระจกนะครับ ไม่ได้เป็นแก้วนะครับ ใช้โพลีคาร์บอเนตนะครับ ข้อดีของมันคือน้ำหนักเบานะครับ ทนความร้อนนะครับ แล้วก็แตกยากกว่าแก้วเพราะแก้วมันไม่ยืดหยุ่นนะครับ แต่ตัวนี้มันยืดหยุ่นกว่า น้ำหนักเบากว่า แล้วก็ แอล อี ดี ข้างในเนี่ยในคู่มือนะครับไม่ได้บอกว่าเป็น แอล อี ดี รุ่นหรือยี่ห้ออะไรนะครับ แต่เขาบอกเป็น แอล อี ดี สิบ วัตต์ แอล อี ดี นะครับ High Power Ultra Bright แอล อี ดี นะครับ เป็น แอล อี ดี สว่างเยอะนั่นเองนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้นะครับว่าเป็นยี่ห้ออะไร แต่เท่าที่ดูเนี่ย มันดูคล้ายๆ Philips เลยนะ ผมว่านะ ไม่ก็ Osram แต่ดูเหมือน Philips มากกว่านะครับ ช่างมันเถอะนะ คราวนี้มาดูที่ตัวหัวไฟฉายนะครับ ก็จะมีลักษณะเรียบๆเลย มีคอเป็นเหลี่ยม ช่วยในเรื่องของการป้องกันการกลิ้ง เหมาะมากสำหรับไฟฉายที่ใช้งานแบบ general use เราตั้งบนโต๊ะ หรือบนฝากระโปรงรถแล้วเราไม่ต้องการให้มันกลิ้งนะครับ ก็ใช้วิธีนี้ได้นะวางแล้วมันก็จะไม่หมุนกลิ้งนะครับ ซึ่งก็ดีนะครับ ด้านข้างมีไฟ indicator บอกระดับพลังงานแบตเตอรี่นะครับ เป็นไฟ สี่ ดวง สี่ คือเต็มนะครับ หนึ่ง คือต่ำนะครับ แล้วก็จะมีสวิตช์ยางนะครับ ซึ่งด้านบนก็จะเป็นสวิตช์สี่เหลี่ยมเล็กกับสี่เหลี่ยมใหญ่ ตรงนี้สวิตช์เสมอกันนะครับ ไม่เหมือน Free Torch ไม่เหมือน Night Torch ไม่เหมือนกับ S-Beam นะครับ เออ Jet Beam ที่ทำออกมาต่างกันออกไปนิดนึง แต่ว่าดีไซน์โดยรวมคล้ายกันมากเลยนะครับ สวิตช์ด้านล่างเป็นสวิตช์ปิดเปิดหลัก ด้านบนเป็น strobe นะครับ เป็นสวิตช์แยกกันแต่ว่ามันอยู่บริเวณเดียวกันนะครับ ตัวตัวสวิตช์เองก็ถูก protect โดยองศาของหัวนะครับ เวลาวางก็ไม่โดนพื้นอยู่แล้ว เพราะมันหลบมันหลบมุมอย่างเงี้ยนะครับ ดีนะ อยู่ในตำแหน่งที่กดถนัดนะครับ แล้วก็ตัว body ไฟฉายเองออกแบบมาใช้ knurling เป็นลักษณะแบบที่ Next Torch นะครับ กับ Olight ใช้มาก่อนเลย ผิวแบบนี้ชื่อด้านนี้ก็มีชื่อรุ่น เอ หนึ่ง นะครับแล้วเป็น Serial ส่วนด้านนี้ก็ชื่อยี่ห้อ Klarus ท้ายเป็นแบบเรียบๆไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็ฝาท้ายก็เปลี่ยนแบตเตอรี่ทางท้าย ส่วนที่พิเศษอีกรุ่นนี้ก็คือหัวสามารถที่จะหมุนออกมา เราจะเจอกับช่องเสียบ ยู เอส บี Type C ชาร์จแบตเตอรี่เข้าไปในตัวไฟฉายนะครับ แล้วก็ป้องกันน้ำฝุ่นละอองระดับ ไอ พี เอ็กซ์ หก นะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะมิดชิด แล้วก็ดู low profile ดี เราลองมาดูข้างในกันเลยนะครับ ฝืดนิดนึงเพราะว่าไม่ได้หล่อลื่นมาเลยนะครับ ท้ายมีสปริงโหลดนิกเกิลขนาดใหญ่เลยนะครับ มีแบตเตอรี่บล็อกมานะครับ แล้วก็ตัวนี้แถมแบตเตอรี่นะครับ ขนาด หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ สองพัน มิลลิแอมป์นะครับ เป็นตัวธรรมดาไม่จุเยอะ แล้วก็ไม่ใช่แบตตัวแรงอะไร น้ำหนักก็ไม่ได้มากนะครับ แต่เป็นแบตที่มีคุณภาพดี แล้วก็มีวงจร protect บริเวณหัวนูนด้วยนะครับ นะครับ แบบนี้นะ แล้วเกลียวก็จะเป็นเกลียว square นะครับ มี O-ring ติดตั้งมา ท่อแบตเตอรี่นี่หนาโคตรนะครับ จริงๆผมว่าถ้ามันบอ คือระเบิดท่อนะครับ ข้างในเนี่ย ผมว่ามันใส่ สองหนึ่งเจ็ด ได้เลยนะ หนามากนะครับท่อ แต่ตัวแบตเตอรี่ก็เลยออกมาหน่อยนึงนะครับ ถ้าใช้ สองหนึ่งเจ็ด เนี่ยต้องขยาย body ออกมาอีกนะครับ แล้วฝาท้ายเองก็ contact ก็น่าจะสัมผัสกับตัว ฝาได้ดีด้วยนะครับ ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับตะกี้ลืมบอกไปว่าด้านท้ายมีรูใส่สำหรับใส่สายคล้องมือด้วย แล้วก็ tail stand ได้ด้วยนะครับ แบบนี้หล่อลื่นซะหน่อยดีกว่าเนาะเพราะว่ามันฝืดมากเลยนะครับ ใช้งานไปเดี๋ยวจะเกิด O-ring ขาดแล้วเดี๋ยวเรื่องใหญ่เลยอ่าแบบนี้นะครับ โอเค อุ่นใจแล้วนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวค่อยหล่อลื่นที่หัวอีกที โอเคนะครับ การใช้งานนะครับสำหรับไฟฉายตัวนี้ก็จะมีระดับความสว่างอยู่ทั้งหมดนะครับ มี strobe low medium high นะครับ โดยโหมด high นะครับ อยู่ที่อ่านี่ครับ เวลาเราเปิดก็จะมีไฟบอกเลยนะครับว่า สี่ ขีดคือเต็ม สาม ขีดคือต่ำนะครับ ต่ำกว่าสี่นะครับ หนึ่ง ก็คือต่ำมากนะครับการใช้งานก็คือตัวนี้เป็น reverse click นะครับก็คือต้องคลิกสุดแล้วปล่อยมือเท่านั้นนะครับ ไฟถึงติดขึ้นมานะครับ แล้ว tap switch ที่ switch power เนี่ยก็จะเป็นการลดระดับความสว่างลงนะครับ ที่สวิตช์ตัวนี้นะสวิตช์นี้นะครับนะครับ ลองดูเนาะนะครับลดต่ำลงเรื่อยๆนะครับ แล้วก็กลับมาสูงอีกนะจะเป็นการลดต่ำกลางต่ำอาจจะเป็นสูงกลางต่ำแล้ว tap อีกก็จะเป็นสูงกลางต่ำแล้วไปสูงอีกนะครับ วนไปเรื่อยๆ สูงกลางต่ำสูงกลางต่ำนะครับ ก็ระดับต่ำสุดนะครับ สามสิบ lumen runtime เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะครับนะครับ ตัวนี้จำแสงด้วยนะ เปิดโหมดอะไรระดับอะไรก็จะจำอยู่โหมดนั้นนะครับนะครับ low นะครับ สามสิบ lumen นะครับ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง medium สองร้อย lumen สิบเอ็ด ชั่วโมงนะครับ นานนะ runtime นานอยู่นะครับนะครับ low นะครับ สามสิบ lumen เจ็ดสิบสอง medium สองร้อย นะครับ สิบเอ็ด ชั่วโมง แล้วก็ max นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย lumen สาม ชั่วโมง สามจุดสาม สามจุดสาม hours เนี่ยก็ประมาณ สาม ชั่วโมง สาม ชั่วโมง สิบห้า นาทีอะไรประมาณนี้นะครับ ก็สามระดับแค่นี้แหละนะครับ medium low นะครับ ปิดระดับอะไร เปิดมาอยู่ระดับเดิมนะครับ แล้วก็โหมด strobe นะครับ ก็เมื่อไฟเปิดอยู่กดสวิตช์สายฟ้าด้านบนนะครับ ก็จะเข้า strobe เลยนะครับ ก็จะเป็นการเข้า strobe ค้าง tap อีกทีก็จะหยุดนะครับ หรือว่าเข้า strobe แล้วต้องการจะหยุด strobe ก็ tap สวิตช์ power ก็ได้ แล้วก็ตัว strobe เองสามารถจะเข้าได้ตอนที่ไฟปิดอยู่ด้วยนะครับ เป็น strobe ready นะครับ กดแล้วก็จะเป็นการเข้า strobe ค้างติดเลย ทุกครั้งที่เรา tap tap สวิตช์หรือว่าการเปิดไฟใช้งานเนี่ย ก็จะมีไฟบอกเป็นไฟ status สีฟ้าขึ้น เวลาชาร์จก็เหมือนกันนะครับ นี่ก็ ยู ไอ มีแค่นี้แหละ ไม่มีอะไรเลยนะครับ ไม่มีโหมดอะไรซับซ้อนนะครับ ซึ่งก็กับราคาประมาณพันต้นๆนะ โอเคนะ มัน มันบึกมากนะครับ ท่อหนามาก จริงๆ ผมว่าทำไมเขาไม่ทำสองหนึ่งเจ็ด ก็ไม่รู้ แต่เดาว่าน่าจะเป็นตัว budget อะตัวราคาไม่แพงอะนะครับ เพราะฉะนั้นก็ให้ Type C มาด้วยอะ ยู เอส บี Type C แล้วชาร์จแบต สองพัน มิลลิแอมแป๊บเดียวเต็ม ถ้าใช้แบต สามพัน สามพัน กว่าแป๊บเดียวก็เต็มเหมือนกัน ชั่วโมงนิดๆก็เต็มแล้ว Type C นะครับ ชาร์จเร็วมาก หรืออาจจะไม่ถึงชั่วโมงซะด้วยซ้ำนะครับ ในไฟฉายลักษณะแบบนี้สวิตช์แบบนี้ดีไซน์แบบนี้จะมีอีก สองสาม ยี่ห้อที่ทำออกมา มี Klarus A วัน นะครับ มันเป็นรุ่นเดียวกับ Klarus รุ่นอะไรไม่รู้ ชื่ออะไรไม่รู้ แต่หน้าตาแบบนี้ใน Amazon หรือ eBay ก็จะเป็นรุ่นนั้นนะครับ มี FiTorch เอ็ม อาร์ สิบห้า นะครับ อ่า ผิดนะครับ เอ็ม อาร์ สิบห้า ตัวนี้ FiTorch เอ็ม อาร์ สิบห้า นะครับ เป็นไอเดียเดียวกันอะต่างกันที่แบตเตอรี่ ต่างกันที่ แอล อี ดี นะครับ แต่ว่า ยู ไอ คล้ายกันด้วยนะ สวิตช์ก็คล้ายกัน แล้วก็จะมาเป็น JetBeam ซี แปด อาร์ นะครับ Nextorch พี หกสิบ พี หกสิบเอ็ด หกสิบเอ็ด ยังไม่มานะครับ จริงๆมันออกแล้วแต่ผมยังไม่ได้ซื้อนะ แล้วก็มาเป็น Well ทู เอฟ วัน อาร์ Vanguard นะครับ ห้า ตัวนี้เป็นไฟฉายพี่น้องเลยนะ แบบดีไซน์คล้ายกันมากนะครับ ทั้งดีไซน์ไอเดียนะครับสวิตช์โหมดโหมดอะไรอย่างเงี้ย แต่ตัวถามว่าตัวไหนถึกสุดตัวนี้ถึกสุด ตัวไหนใช้ ยู ไอ ดีสุดตัวนี้ดีสุด ตัวไหนแบตใหญ่สุดก็น่าจะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ไม่แพงนะครับ นี่ก็เป็นซีรีส์ของเขาอะนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารุ่นอื่นมันมียี่ห้ออื่นอะไรออกมาบ้าง เดี๋ยวถ้า Vanguard มาเดี๋ยวค่อยเอามาเป็นกลุ่มรีวิวให้ดูอีกทีเป็นไฟฉายสไตล์แบบเหมือนโคลนกันนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับที่ติดตามชมนะครับ Klarus A วัน นะครับ HEBI RAIDEN Out.